พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม สัปดาห์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือปฐมกาลบทที่ 44 ข้อ 18 ถึง 21 ข้อ 23 ถึง 29 และบทที่ 45 ข้อ 1 ถึง 5ในเวลานั้น ยูดาห์เข้าไปหาโยเซฟพูดว่า กรุณาเถิดนายเจ้าข้า ขอให้ผู้รับใช้ของท่าน พูดกับท่านอย่างตรงไปตรงมาเถิด อย่าโกรธข้าพเจ้าเลย เพราะท่านเป็นเหมือนพระเจ้าฟาโรห์ เจ้านายเคยถามผู้รับใช้ของท่านว่า ท่านมีบิดาหรือน้องชายไหม พวกเราก็ตอบเจ้านายว่า เรามีบิดาที่ชรา และมีน้องชายเล็กคนหนึ่งที่เกิดมาเมื่อบิดาชราแล้ว พี่ชายของเขาเสียชีวิตไปแล้ว เหลือเพียงเขาที่เกิดจากมารดาเดียวกัน บิดาจึงรักเขามาก แล้วท่านสั่งผู้รับใช้ของท่านว่า จงพาน้องคนนั้นมาที่นี่ให้เราดู ถ้าน้องคนเล็กไม่มากับท่านที่นี่ ท่านจะไม่เห็นหน้าเราอีก เมื่อพวกเรากลับไปหาบิดาของผู้รับใช้ของท่าน พวกเราก็เล่าคำพูดของเจ้านายให้บิดาฟัง ต่อมาบิดาบอกพวกเราว่า จงกลับไปซื้ออาหารมาให้พวกเราบ้าง พวกเราตอบว่าไปไม่ได้ แต่ถ้าน้องคนเล็กไปด้วย พวกเราจึงจะไป มิฉะนั้น พวกเราจะไปพบท่านผู้นั้นไม่ได้ บิดาผู้รับใช้ของท่านจึงบอกพวกเราว่า พวกลูกรู้แล้วว่า ราเคลภรรยาของพ่อมีลูกชายสองคน คนหนึ่งก็จากไปแล้ว พ่อคิดว่าเขาคงถูกสัตว์ร้ายกัดกินเพราะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกเลย ถ้าลูกๆพาคนนี้ไปจากพ่อแล้วเขาเป็นอันตราย ลูกก็จะทำให้พ่อซึ่งแก่แล้วต้องตายด้วยความเศร้าโศกเป็นแน่ โยเซฟไม่อาจควบคุมความรู้สึกของตนต่อหน้าชาวอียิปต์ที่ยืนอยู่ที่นั่นได้อีกต่อไป ร้องสั่งว่า ทุกคนออกไปจากที่นี่ จึงไม่มีใครอยู่กับโยเซฟเมื่อเขาแสดงตนแก่บรรดาพี่น้อง โยเซฟร้องไห้ดังมากจนชาวอียิปต์ได้ยิน ข่าวนั้นลือไปถึงพระราชวังของพระเจ้าฟาโรห์ โยเซฟบอกพี่น้องว่า ฉันคือโยเซฟ พ่อยังมีชีวิตอยู่หรือ แต่พี่ๆไม่รู้จะตอบประการใด เพราะตกใจกลัวมากที่เผชิญหน้ากับเขา โยเซฟจึงบอกพี่น้องว่า เข้ามาใกล้ๆเธอ พวกเขาก็เข้ามาใกล้ โยเซฟพูดต่อไปว่า ฉันคือโยเซฟน้องชายของพี่ที่พี่ขายมาอียิปต์ บัดนี้อย่าเสียใจไปเลย อย่าโกรธตนเองที่ขายฉันมาที่นี่ พระเจ้าทรงส่งฉันล่วงหน้ามาก่อนเพื่อช่วยชีวิตของพี่ๆ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่10 ข้อ7ถึง15 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ทั้ง12คนว่า จงไปประกาศว่า อาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว จงรักษาคนเจ็บไข้ จงปลุกคนตายให้กลับคืนชีพ จงรักษาคนโรคเรื้อนให้สะอาด จงขับไล่ปีศาจให้ออกไป ท่านได้รับมาโดยไม่เสียค่าตอบแทน ก็จงให้เขาโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนด้วย อย่าหาเหรียญทองเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงใส่ในไถ่ เมื่อเดินทางอย่ามีย่าม อย่ามีเสื้อสองตัว อย่าสวมรองเท้า อย่าถือไม้เท้า เพราะคนงานย่อมมีสิทธิ์ได้รับอาหารอยู่แล้ว เมื่อท่านเข้าไปในเมืองหรือหมู่บ้าน จงดูว่าผู้ใดที่นั่นเป็นผู้เหมาะสมที่จะต้อนรับท่าน แล้วจงพักอยู่กับเขาจนกว่าท่านจะจากไป เมื่อท่านเข้าไปในบ้านใด จงให้พรแก่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นสมควรได้รับพร จงให้สันติสุขของท่านมาสู่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นไม่สมควรได้รับพร จงให้สันติสุขกลับมาหาท่าน ถ้าผู้ใดไม่ต้อนรับท่านหรือไม่ฟังท่าน จงออกจากบ้านหรือเมืองนั้น จงสลัดฝุ่นจากเท้าออกเสียด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในวันพิพากษา เมืองโสโดมและเมืองโกโมราจะรับโทษเบากว่าโทษของเมืองนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ฉากการพบปะกันระหว่างบรรดาพี่ชายของโยเซฟครั้งที่สอง เป็นฉากที่สะเทือนใจสำหรับผู้อ่าน พิธีกรรมได้ยกข้อความที่รวบรัดตัดต่อมาให้เราได้รำพึงกัน ไม่ได้นำตัวบทมาให้เราอ่านทั้งหมด ขอย้อนกลับไปถึงตัวบทในข้อ 43 ยูดาห์เข้าไปหายาโคบบิดา อ้อนวอนบิดาว่า ตนอาสาเป็นผู้รับผิดชอบพาน้องเบนจามินไปหาโยเซฟ เขาพูดกับบิดาว่า โปรดอนุญาตให้น้องไปกับลูกเถิด เราจะออกเดินทางเพื่อพวกเรา คือเพื่อพ่อลูกๆ และครอบครัวจะได้รอดชีวิตไม่อดตาย ลูกจะเอาชีวิตเป็นประกัน ขอรับผิดชอบสำหรับน้อง ถ้าลูกไม่พาน้องกลับมาพบพ่ออีก ลูกยอมรับผิดต่อพ่อตลอดชีวิต ตรงนี้เราเห็นการเสียสละของยูดาห์ที่ยอมเสี่ยงเพื่อพ่อและบรรดาพี่ๆ ต่อมาเมื่อพวกเขากลับมาหาโยเซฟอีกเป็นครั้งที่สอง คำพูดของยูดาห์แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรดาพี่ๆ มีการกลับใจในระหว่างพวกเขา ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะขายโยเซฟแก่ชาวอิสมาเอล พวกเขาไม่ต้องการให้โยเซฟอยู่กับพวกเขาต่อไป แต่บัดนี้ต่อหน้าโยเซฟพวกเขากลับไม่ต้องการพรากเบนจามินจากบิดาอีกไม่ว่าด้วยเหตุใดๆ คำพูดของยูดาห์แสดงให้เห็นว่า อดีตไม่ต้องเป็นตัวกำหนดปัจจุบันและอนาคต คำพูดของยูดาห์ทำให้โยเซฟเก็บอารมณ์ความรู้สึกไม่อยู่ เขาเปิดเผยบรรดาพี่ๆทราบว่าเขาคือใคร ฉันคือโยเซฟน้องชายของพี่ ที่พี่ขายมาอียิปต์ พวกพี่ๆต่างมีความกลัวว่าโยเซฟจะแก้แค้น แต่โยเซฟมีพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้ ทำให้เขาสามารถตีความเหตุการณ์น่าเศร้าที่เลวร้ายว่า เป็นการจัดสรรของพระเจ้าทุกประการ เขาบอกกับบรรดาพี่ๆว่าอย่าเสียใจไปเลย อย่าโกรธตนเองที่ขายฉันมาที่นี่ พระเจ้าทรงส่งฉันล่วงหน้ามาก่อน เพื่อช่วยชีวิตของพี่ๆ ท่านผู้ฟังครับในทุกเหตุการณ์ของชีวิตมนุษย์มีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่คอยนำทางอยู่ สิ่งที่เป็นเรื่องร้ายก็ถูกนำมาอ่านและตีความในบริบทของประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้น พระเจ้าสามารถทำให้ความรอด เกิดจากความไม่ดีได้แม้ในความขัดแย้งและความขมขื่นต่างๆในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พระเจ้าทรงประทานแสงสว่างให้ การที่โยเซฟสามารถคืนดีกับพวกพี่ๆและยอมอภัยให้แก่พวกเขาได้ก็เพราะคำพูดที่เขาพูดกับพวกพี่ๆว่า เพราะเรายำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้านี่แหละครับท่านผู้ฟัง เปิดหัวใจของผู้มีความเชื่อ สู่การคืนดีและภราดรภาพ ซึ่งนำไปสู่การเสวนากันอย่างสันติ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน